สวัสดีครับพี่สมจิตนะครับ มาทดสอบพิณนะครับพร้อมชุดเอฟเฟกต์ชุดโต้นะครับ ชุดซ่อมนะครับ ส่งชลบุรีนะครับมาลองเพิ่งครับวิธีการใส่ของเอฟเฟกต์นะครับ เป็น Zoom G14 นะครับ วิธีการใส่นะครับ มันจะมีเป็นถ่านนะครับ ด้านหลังจะเป็นถ่านนะครับ ใส่ถ่านสี่ก้อนนะครับ ใส่ได้นานนะครับ ผมเล่นเบิดขึ้นกับเบิดมาขึ้นเนี่ย เปิดปิดนะครับ มันจะเป็นยูสวิตช์ยูเป็น ยูที่เป็นที่แจ็คนะครับเดี๋ยวสายแจ็คไปน้ำสองเส้นนะครับ line out นะครับเบื้อง line out output นะครับ เขียน output นี่เขาเครื่องเสียงนะครับ เขาเครื่องเสียงตู้นะครับ แล้วก็ line in เข้าพิณนะครับ มันก็ติดเลยนะครับ เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ครับขึ้นมาแล้วครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนตู้นะครับ ส่วนตู้สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับพอปิดปุ๊บไปนี่บ่มีเสียงนะครับ เปิดนะครับ นี่แนะนำวิธีการใส่นะครับ volume ไม่ volume ของพิณเนี่ยครับ ผมสิเปิดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน Echo สิเปิดไปประมาณ2 3ก็ได้นะครับ แต่2 3 4นี่ก็ได้นะครับ มาฟังเสียงบ้างครับ ตั้งไว้หลายเสียงอยู่นะครับเสียงแรกนะครับ เสียงแรกจะเป็น เริ่มตั้งแต่ที่59นะครับ อันนี้เป็นเสียง บ่ได้ตั้งเอียงนะครับ ปล่อยไว้ซื่อๆนะครับ ที่การใช้ก็ง่ายนะครับ แค่ผมตั้งเสียงไว้เลยครับ กดปุ่มนะครับ แป้นเหยียบครับซ้ายขวาเท่านั้นครับ เสียงที่สองนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นใสๆนะครับ ครับในเสียงหนึ่งนี่ก็มีลูกเล่นที่ตัวพิณอีกนะครับ ตัวพิณนี่เราสวิตช์ก็ได้นะครับ เสียงก็สิเปลี่ยนขึ้นนะครับ นะครับครับ ครับ มันก็ที่ ในเสียงเอฟเฟกต์นั่นนึงนะครับเราก็เลือกเล่น หน้าเสียงหน้านะครับ เลือกสวิตช์ตัดก็ได้เลยครับ เสียงก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ตรงทางใต้นะครับ ตรงกลางนะครับ เสียงเปลี่ยนไปเรื่อยเล่นได้ตัวหลังนำนะครับ ตัวหลังก็ได้ ข้างหน้า ได้หลายครับ ลูกเล่นเยอะครับ เต็มนี่ก็เต็มสูตรผมละ พิณตัวหนึ่งเล่นได้8-9เสียงนะครับ มาเบิ่งเอฟเฟกต์กันต่อนะครับ ผมไปปรับไว้ตรงกลางนะครับ เสียงที่3นะครับ เสียงที่3เสียงที่11นะครับ ออกเบาๆนะครับ เบาๆนะครับ ออกสไตล์หมอลำแนนะครับ อยากเสียงเปลี่ยนก็กดลงไปก็ได้ครับ เสียงต่อไปครับ เสียงที่12นะครับ หลายเสียงนะครับ เสียงพิณม่วนๆนะครับ ต่อไปครับ ว้าวๆนะครับว้าวๆหลายๆนะครับ เราอยากเปลี่ยนเลือกเล่นก็ กดสวิตช์ข้างหลังตัวพิณเลยนะครับ โอ้หลายเสียงครับหลายเสียงเสียงที่หมายเลข14นะครับ ครับได้หลายเสียงครับเสียงที่15นะครับ ครับจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับที่ตั้งไว้ถ้าอยากใส่ก็กด เราไล่ตั้งแต่59เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปฮอด15นะครับ เลื่อนนะก็จะเป็นเสียงกีตาร์แหละครับผมบ่ได้ตั้งไว้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยววิธีการใช้ก็ตามที่บอกนะครับง่ายๆนะครับเสียบเล่นได้เลยนะครับบ่ต้องไปตั้งหยังอีกแล้วผมเสียบไปเรียบร้อยครับผมจัดส่งให้ครับ